Inky เจ้าปลาหมึกยักษ์หนีกลับบ้าน จากพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำสู่มหาสมุทร ปลาหมึกยักษ์ที่อาศัยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งชาตินิวซีแลนด์ก๋ากั่นสุดๆ เพราะว่ามันหนีจากถังกลับไปบ้านที่มหาสมุทรแปซิฟิกได้สำเร็จ หลังจากบอกลาเพื่อนร่วมถัง เจ้าปลาหมึก Inky ก็ตัดสินใจที่จะเดินทางกลับบ้านแบบฉายเดี่ยว มันได้เล็ดรอดผ่านช่องว่างเล็กๆ ที่เปิดทิ้งไว้โดยคนงานบำรุงรักษาที่ด้านบนของถัง ก่อนจะกระดึบราว สามถึงสี่ เมตร ไปบนพื้นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ทิ้งไว้แต่รอยหนวดหมึกปั๊มปั๊มจากนั้น Inky ก็ได้หดตัวเข้าไปในท่อระบายน้ำขนาดเล็ก แล้วก็กระดึบต่ออีก ห้าสิบ เมตร จนถึงบ้านได้สมใจ สมาชิกในทีมงานพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกำลังเฝ้าดูเพื่อนร่วมถังของ Inky อย่างใกล้ชิด ไม่รู้ว่าเจ้าหมึกตัวเนี้ยจะคิดถึง Inky มาก จนต้องหนีกลับไปเยี่ยมหรือเปล่าเนาะ คุณผู้ฟังล่ะคะ คิดว่ายังไง